สวัสดีค่ะ เช้าวันเสาร์ที่ เก้า กันยายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
นำบุญมาฝากนะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง พระรัตนตรัยปกป้อง เช้านี้คุณลุงแดงคะเราได้ใส่บาตรพระกี่รูป
ใส่บาตรพระหนึ่งรูปพระวัดกระสัง
ครูบาเอกนะคะวัด
พระเอก
วัดกระสัง แล้วก็ถวายภัตตาหารหลวงตาฝน พระตีลงสีข้าวและก็ท่านพระครู
อ่าแล้ว แล้วท่านพระครู
รวมทั้งหมดเราได้ทำบุญใส่บาตรทำบุญ
สี่ ทั้งหมดสี่รูป
สี่รูปในเช้าวันนี้นะคะ ขอท่านทั้งหลายจงอนุโมทนาสาธุเถิด คำว่าบุญเนี่ย ทำที่ใด ทำกับใคร ไม่ต้องเจาะจงนะคะ อย่างป้าตากับคุณลุงแดงเนี่ย ผ่านเส้นทางไปเจอพระ เราก็ใส่บาตร ไม่เจอเราก็ไปต่อ ใช่ไหมคะ
ได้
เมื่อก่อนน่ะ ตัวป้าตาเองน่ะ เป็นคนที่ไม่ได้เนาะ เร็ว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 คุณ ดูเวลาด้วยนะ ดูสิเนี่ยเลยเวลาพระแล้ว ขับรถช้าออก คือดูรู้สึกว่าบุญของป้าตาตอนนั้นน่ะ มันมีแต่ความกระหืดกระหอบ เขาเรียกว่าอะไรนะคุณ มีแบบวุ่นวายไปหมด คือไม่ เขาเรียกว่าไม่ เป็นบุญที่ไม่พร้อมดีกว่า หลายปีมาเนี่ย ห้าหกปีมาเนี่ย เราทำบุญโดยที่เราไม่ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ พอเราไม่เจาะจง พอเราไม่คาดหวัง ว่าเราจะเจอพระ เอ่อ วันเนี้ย วันเนี้ยเราไม่ได้เจอพระวัดบ้านค่ายเนี่ย
เพราะเขามีงานศพ
เอ่อ เราก็รู้แล้วว่าพระท่านก็จะติดกิจนิมนต์ เห็นไหม
ให้นิมนต์ของวัดอะไรเงี้ยนะ
เอ่อ ใช่ ติดกิจนิมนต์ ใช่ไหม วัดหนองคอกหมู อันนี้เราก็รู้กันว่าถ้าไม่เจอท่านเดินบาตร ท่านก็มีกิจนิมนต์ไปบ้านงานศพ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงี้
ไปบ้านงาน
เอ่อ ไปบ้านงาน เราก็รู้ ไม่ ไม่เจอวัดบ้านค่าย ไปหนองคอกหมูได้ไหม ได้ ไม่เจอหนองคอกหมูไปวัดชาก
ไป ไปสัก
ชากกอไผ่ได้ไหม
กอไผ่
ได้ ไม่เจอชากกอไผ่ ไปบึงต้นชันได้ไหม
ต้นชัน
ได้ ไม่เจอบึงต้นชัน ไปพ่วงหินได้ไหม พ่วงหินไม่เจออีก ไปนู่นเลยวัดใหม่ วัดกระบกขึ้นพึ่ง ไม่เจอวัดใหม่ เราเจอใครแน่นอน ครูบาเอก
ครูบาเอก
วัดกระสัง เราเจอแน่นอน แต่ถ้าไม่เจอ ถ้าไม่เจอพระเลย เราก็เอาไปให้คุณยายทิพย์
อ่า
สองคนตายายที่ขายผัก
ให้ชรา
บุญของเรา เอาไปให้คนชรา เห็นไหม บุญของเราถึงฝั่ง บุญของเราออกจากบ้านนั่นคือบุญ ตื่นนอนมาคือบุญ เราสองคนตายายมีทุนและ มีทุนในการเดินทางไกลและ แล้วคุณล่ะ แล้วพวกท่านล่ะ เตรียมเสบียงบุญกันหรือยัง อย่าเตรียมตอนตายนะ ตายแล้วเตรียมไม่ได้นะ ต้องเตรียมตอนนี้ บางคนไม่เข้าใจ เฮ้ย เตรียมตอนตาย เราอ่ะจะต้องเดินทางหลังความตายนะ อย่าชะล่าใจนะ ไม่มีทุ ไม่มีทุนเลย และเวลาที่ผ่านทางอ่ะ เจอกันอ่ะ จะไปขอข้าวขอน้ำกินได้ไหมคุณแดง
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ อันเนี้ยคุณลุงแดงเล่าให้ฟังเลยตั้งแต่ตอนที่คุณลุงแดงบวช
เนี่ย
อันเนี้ยไม่ใช่อวดอุตรินะคะ แต่คุณลุงแดง เล่าเหตุการณ์จากความฝันที่ฝันเห็นป้ายอง
อ่า อ่า
อ่า หลวงพ่อลองเล่าให้
เราถาม
เด็กๆฟังดิ
เราถามเจ๊กว่าเฮ้ย
ไม่ไม่ตอนที่คุณนั่งสมาธิแล้ว
ไม่
แล้วคุณฝันเห็น
อ่าเจ๊ยองไปเจอแม่ปุ้ม
อืม
เรียก ขอข้าว ถามมีข้าวไหมมีแต่ ไม่พูดด้วย
เออขอข้าวกิน ถามว่าภรรยาคุณลุงแดงแม่ปุ้มอ่ะ นั่งกินข้าวอยู่แล้วป้ายองเนี่ย
อ่า
ตายไปแล้วทั้งคู่เลยนะคะ ขอข้าวกิน แล้วในในในที่คุณลุงแดงบอกว่า ป้ายองมาเล่าให้คุณแดงฟังว่า
ไม่มีข้าว
ไม่มีข้าวกิน แล้วคุณลุงแดงไปไหนนะคะ
มีแต่ขนมกับนม
เออ มีขนมขนมเออเป็นเรื่องจริงจริงๆเลยนะเนี่ย แล้วเสร็จแล้วคุณลุงแดงไปบิณฑบาตใช่ไหม
แม่
ใช่
อ่าถามก่อนว่า ปกติหุงข้าวใส่บาตรว่าใส่บาตรอ๋อใส่บาตรเพราะนม
เจ๊ใส่บาตร กับขนม
กับขนม
ใส่ข้าวไม่ทัน
เพราะหุงข้าวไม่
คุณก็เลยเอะใจเพราะว่าป้ายองบอกว่าไม่มีข้าวใช่ไหม
ไม่ได้หุงข้าวอ่ะ เออเลยเอะใจ อ่า
ไม่มีข้าว เราก็เลยบอกเนี่ย เตรียมเถอะค่ะ เราไม่รู้หรอกว่าเวลาที่เราตายไปแล้วอ่ะ ลูกหลานเขาจะทำให้เราหรือเปล่า เราทำเองในขณะที่เรายังมีสองมือ สองเท้าเดินไปได้อ่าคุณแดง เนี่ยคุณลุงแดงชอบมองถนนแบบเนี้ย มองฝั่งตรง
ว่า
กันข้ามแบบ น่ากลัวอ่ะไปให้ดูถนนดีกว่า เดี๋ยวเผื่อป้าตาจะได้ตีคุณลุงได้ คนจะได้ไม่เห็น บางคนน่ะ เห็นชีวิตคู่ของป้าตาแล้วบอกว่าอิจฉา อย่าอิจฉานะคะ เพราะเราก็เหมือนคุณแหละ เรามีทั้งนั้นน่ะ เราเหมือนลิ้นกับฟัน โดยเฉพาะป้าตาเนี่ย ป้าตาเหมือนฟันที่จะคอยขบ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  แต่เสียดายนะคะ ฟันอันเนี้ยมันก็ต้องเปลี่ยน เพราะว่าฟันแท้มันหักหมดแล้ว มัวจะไปกัดชาวบ้าน <laughs> ต้องบอก
หรือเหงือก
เหลือแต่เหงือก เหลือเหงือกก็ยังงบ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 นะ คนแก่ <coughs> วันนี้เราก็พาท่านมาเส้นทางตอนเช้ากันบ้าง หลังจากที่เราไม่ค่อยได้ได้มีคลิปตอนเช้ามามาเนอะ เอามาเส้นทางนี้เนี่ยเส้นทางนี้เขาเเรียกเส้นทาง คลองช้างตายนะ
อ่าเอาไหนว่าเอาไหนได้บ้าง
เราก็ไปออกมังคุดไง
อ่า ไม่ ถ้าเขาไปไปทางไปได้หมดอ่ะ
อ่านี่ก็ไปหาดแสงจันทร์หาดแหลมเจริญหาดแม่พึ่ง
หาดแสงจันทร์แหลมเจริญหาดแม่น้ำพึงนี่มีบอก
วันนี้ป้าตามาร้านยายหลา เพราะว่าป้าตามาซื้อกระเพาะปลา กระเพาะปลาที่เขาใส่ หน่อไม้
เนื้อแกงส้ม
วันนี้ป้าตากินหน่อไม้ได้แล้วนะ หมอบอกว่าเมื่อวานถามหมอป้าตากิน ไลน์ไปถามหมอว่าป้าตาหมอป้าตา กินของทะเลและหน่อไม้ได้หรือยัง หมอบอกว่าได้แล้วครับโห วันนี้คุณลุงแดงเลยพามาซื้อกระเพาะปลา วันก่อนตอนที่รักษาน่ะ แวะซื้อกระเพาะปลาตรงสี่แยกเกาะกอย แล้วกินแล้วลืมไปว่าเขาใส่หน่อไม้ ก็เลย ปวดขาเลยนะ เดี๋ยววันนี้ลองดูสิจะปวดขาไหม เพราะว่าเราได้ส่งครูไปแล้ว แต่เดี๋ยวหลังวันเกิดคุณลุงแดงอ่ะ ถึงจะไปตั้งครูรักษาคอนะ
อืม
เออรักษาคอก็จะต้องถือ ถือข้อปฏิบัติคือหนึ่ง ไม่ทาน เอ่อ กุ้งหมึกปลากระเบน
พวกเดินถอยหลัง
หน่อไม้ แล้วก็ห้ามมีเพศสัมพันธ์ เอ่อ นั่นแหละ ไอ้เรื่องมีเพศสัมพันธ์นั่น เราสองคนตายายน่ะ ไม่ได้
ตัดเลย
ไม่ได้ กุ๊กกิ๊กกันมานานแล้ว แต่เราสองคนตายายก็ยังหอมแก้มกัน ยังเดินจูงมือกัน ก็เนี่ยค่ะ ชีวิต เราแก่แล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องต้องทำตัวเป็นคนแก่งอมไปหมด เพราะเรายังไม่ได้ถือศีล เรามีศีล เรามีศีล ศีลห้าเป็น เป็นข้อปฏิบัติ แต่เรายังไม่ได้เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ที่ต้องละทางนี้ หอมแก้มจับมือจูงมือกัน เรายังมีนะคะ แล้วก็ให้ดูเส้นทาง คุณเชื่อเรื่องบุญบาปหรือยัง หืม คุณเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมมีจริงไหม
มีอืม
เราเกิด เราเออแล้วป้าตาจะพูดอีกอย่างหนึ่งให้ทุกคนฟังว่า สิ่งหนึ่งเนี่ย ที่ป้าตาเห็นเลยเนี่ย ความมีเมตตาของคนเราน่ะ หามีใครเสมอเหมือนพระพุทธองค์ไม่มีเลย ไม่มีเลย คนบางคนเมตตาเรา เพราะต้องการหวังพึ่ง หวังใช้ประโยชน์จากเรา นั่นคือการเมตตาฉาบฉวย ไม่มีใครเมตตาถาวรอย่างพระพุทธองค์เลย พระพุทธเจ้าท่านทรงเมตตาพระเทวทัต จนถึงวินาทีสุดท้ายเลยนะ เห็นไหมท่านก็ไม่เคยอาฆาตพยาบาทเทวทัตเลยนะ แต่พระเทวทัตน่ะ ท่านมีความเขาเรียกว่า คนเรามีสองอย่างนะคะ มีความอิจฉา อิจฉาได้ แต่อย่า อิจฉา ริษยา อาฆาตเนี่ย อาฆาตมาตร้ายเนี่ย มัน มันอยู่กันร่วมโลกกันไม่ได้ไง เรา เราบางป้าตาชอบเวลาที่ป้าตาเห็นใครเขา เขากุ๊กกิ๊ก เขากระหนุงกระหนิง เขามีความสุขกันเนี่ย ในครอบครัวเขามีความสุข หรือเขากินอะไรที่เราเนี่ย ป้าตาก็จะบอกว่า โอ้ อิจฉาจัง คำว่าอิจฉาของป้าตาไม่ใช่เกิดจากใจที่เป็นอกุศลนะ อิจฉาคือพูดให้บอก เออนี่นะฉันอิจฉาเธอจัง แต่ฉันไม่ได้มีจิตอกุศลไปในทางลบ มันก็เลยบอกว่า แต่ถ้าวันใดที่เรามีความอิจฉาริษยาอาฆาตพยาบาทเมื่อไหร่น่ะ วันนั้นจบเลย เราถูกกิเลสน่ะ มันสวมเข้ามา ครอบงำวิญญาณเรา ให้มีอคติ แล้วเนี่ย เราถึงบอกเลยว่า หาใครที่มีความเมตตาเสมอเหมือนพระพุทธองค์ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้วจริงๆ อันเนี้ยเขาชื่อ วัดกระเฉดนะคะ ที่ป้าตาไปที่แกลงน่ะ เป็น กระเฉดที่เป็น
ไม่มีเราเรือ
กอไก่สระอะ สระเอชอชิงและรอดอเด็ก ส่วนอันนี้เป็นกระเฉดกอไก่รอเรือสระอะ แล้วก็สระเอชอชิงทอทหาร
หาร
เดี๋ยวเจ้าป้าตาจะไปเปิดดูว่ากระเฉดตัวนี้ กระเฉดตัวนี้แปลว่าอะไร กระเฉดตรงนั้นอาจจะเป็นผักกระเฉดหรือเปล่า
ไม่รู้ไม่รู้ตัวไหนผักกระเฉด
เออ นั่นน่ะ ไปเลย เส้นทางนี้ก็มีเพื่อนอยู่สองสามคนนะคะ เนี่ยจำได้เลยเนี่ย พี่นุกูลใช่ไหม
ดูดูเออดูจิ๋ว
หลวงปู่จิ๋วสาธุ อันนี้เราก็ไป อันนี้เส้นเลยนะคะ เส้น
ขาย ออกมันขายว่า
หนอง หนองมหาดไหมเนี่ย
น้อยสะพานเนี่ย
ไม่ใช่ไหมใช่ไหม ไม่รู้เส้น เส้นนี้ เส้นนี้ออก ออกสี่แยก สี่แยกมังคุดน่ะ
ใช่ ของสะพานเนี่ย
หนองสะพาน เออ
มาผ่านของสะพาน
เออ ใช่ มาบคาหนองสะพาน
เส้นเนี้ย
ไปเลย ไปรับอรุณกัน ไปรับแสงทอง
เนี่ยกำลังขึ้นแล้วแสงทอง
ใช่
สองตา
เพราะฉะนั้นจำไว้นะคะ ชีวิตของเราทุกคนเนี่ย มีมืด วันนี้มันอาจจะมืดมนหม่นหมอง แต่เดี๋ยวมันก็จะต้องมีแสงสว่าง ชีวิตทุกคนอาจจะมีอึมครึม เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้าย นั่นเป็นชีวิต มองให้เป็น มันเป็นชีวิต มองชีวิต ขึ้นลงก็เหมือนกับพระอาทิตย์เนี่ย เหมือนพระอาทิตย์พระจันทร์เนี่ย ฉันใดก็ฉันนั้นนะคะ แต่ถ้าเราไปกังวลมันว่าโอ้ยทำไมชีวิตทำดีเข้าไว้ ดียังไง สวดมนต์ไหว้พระภาวนาเนี่ย ไม่ต้องลงทุนเลย ทำอยู่ที่บ้าน มีพระพุทธเจ้าเป็นครู มีบรรดาพระเถระต่างๆ เราโชคดีนะ ตอนที่เราเจอโควิดเนี่ย เราได้ท่านเจ้าคุณนะนะ ตอนนั้นท่านเจ้าคุณ
ใช่
เป็นพระราช เออ ตอนนั้นท่าน ท่านยังเป็นท่านเจ้าคุณของเราอยู่เลย
ยังคุณอยู่
วัดพระพุทธแสงธรรมเนี่ย เราได้ท่านเนี่ยนะ ฟังเทศน์ท่านทุกวัน จากใจที่หม่นหมอง แล้วก็มีกัลยาณมิตรคอย คอย ให้เหตุให้ผลต่างๆเนี่ย มันก็ทำให้เราอะ ตอนนั้นน้อยใจมากเลย ว่าฉันน่ะ สิ้นและฉันจะไม่มีที่ไปปฏิบัติแล้ว ฉัน เพราะเราคิดอยู่อย่างเดียวว่าเราต้องไปวัด <laughs> ใช่ไหม บุญอยู่ที่วัด ไม่ใช่ บุญอยู่ทุกที่
ไม่ท่านก็บอกแล้วไงว่า ที่ไหน ขาดพระพุทธรูป พระพุทธเจ้าที่เป็น ยังโดนคนตำหนิ พระพุทธรูป
ใช่
หูยาวบ้างจมูกโตบ้าง
พระพุทธรูป
หน้าไม่ยิ้มบ้าง
ที่เป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้า
หน้าไม่ยิ้มบ้าง
ยังโดนคนน่ะมนุษย์ขี้เหม็นน่ะมันตำหนิติเตียน
ถ้า
แล้วเราเป็นใคร เราถึงจะไม่มีคนว่าร้าย ดีเขาก็ว่า ไม่ดีเขาก็ว่า
เราทำดีแล้วเกินแล้วไม่ว่าว่าแล้วก็ไม่ต้องให้เขาไม่ว่าเลย
เออ เออ ใช่ เราก็เลยเลือกที่จะ
ไม่ต้องไป
พอเรารู้เลยว่า เออ เรามีบ้านเป็นวัดเนี่ย วันนั้นเราโอ้ยเราอยากจะเราอยากจะตะโกนให้หัวบ้านท้ายบ้านได้ยินเลยว่า เฮ้ย ที่ท่านพระครูพูดเนี่ย มันเป็นจริงเว้ย
เลยให้ผู้ว่าอยู่ด้วยกันแล้วกัน
<laughs> ก็เลยเราก็เลยว่าเดี๋ยวทุกวันนี้ป้าตาก็มีความสุขกับคุณลุงแดงเนี่ย ตามอัตภาพ มีศีลครบ ไม่พร่อง มีทาน ครบ
โอ้โหรถขึ้นนี่แล้ว
นะคะ แล้วก็มีภาวนามากที่สุด เท่าที่จะมากได้ มีครูบาอาจารย์ มีพระราชวัชรยานใช่ไหม พระราชวัชรยาน รังสีเนี่ยท่านเจ้าคุณสุนทรของเราเนี่ย ก็เป็น เป็นตัวอย่างนะ มีท่านพระครูสุทัศน์ธรรมาภิรมย์ ก็คอยคอยสอนคอยสั่ง
อ่า อ่า
ไม่จำเป็นที่จะต้องพูดคุยกับท่านหรอกแค่ฟังเทศจากท่านแล้วก็รู้นะเอามาพิจารณาก็ต้องบอกว่า ดูให้เป็นฟังให้ดีจะมีคุณอยู่ในนั้น ในคำเทศสอนเนี่ยดูให้เป็น ฟังให้ดีจะมีคุณ คุณอนันต์เลยเนี่ยอยู่ในนั้นเนี่ยถึงบอกเลยเออเมื่อก่อนเราไม่ค่อยชอบฟังเทศนะ บอกอาละเนี่ย ก็คุยกันมาก็สิบห้านาทีแล้ว เราสองคนตายายก็ให้ทุกท่านดูเส้นทางบุญกันมาเส้นเนี่ยเส้นทางบุญเนี่ย วันนี้เส้นทางบุญก็จะเห็นนะคะว่าวันนี้วันนี้ท้องฟ้า สว่างไสวสดใสบางวันก็ฝนตกเห็นไหมคะ ก็เลยว่าอ่าเดี๋ยวเราก็จะปิดคลิปกันตรงนี้นะ นี่เราก็ผ่านวัด ปากป่า หลวงพ่อใหญ่นะคะเอาละค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ยังต้องบอกว่าอย่าลืม กดไลค์คุณลุงแดงกดไลค์กดแชร์ ไอแชร์เชิญไม่ต้องไม่ไม่อยากได้อยากได้กดติดตามกด subscribe ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็เนี่ยชีวิตของป้าตากับคุณลุงแดงเนี่ย ความสุขของชายชราและหญิงสูงวัยในบั้นปลายชีวิต ที่หาได้ด้วยตัวเอง แล้วก็จะต้องอนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ที่มีส่วน อยู่เบื้องหลังเนี่ยป้าตาใช้คำว่าเส้นทางบุญและทุกท่านเป็นวงล้อ ให้ป้าตากับคุณลุงแดงได้ขับเคลื่อนด้วย อาหารเป็นของป้าตา ข้าวเป็นของท่านทั้งหลายน้ำนมขนมเป็นของท่าน มันไม่ได้รวมคนใดคนหนึ่งแต่มันรวมหลายๆคนนะคะ ป้าตากับคุณลุงแดงก็ต้องขออนุโมทนาและขอขอบคุณทุกท่านด้วยที่ไม่ลืมกัน เส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
ลาไปก่อนนะคะ